สวัสดีครับสมิธออโต้พาร์ทครับ วันนี้เข้าโปรแกรมรีโมทด้วย AnyDesk นะครับ ติดตั้งโปรแกรม Honda hds 3.102 ให้ลูกค้านะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาต่อให้ลูกค้าดูนะครับรีโมทด้วยนะครับ ต่อกับรถด้วยนะครับ รถลูกค้าเป็น Honda City นะครับ อันนี้ก็ขึ้น VIN แล้วนะครับ แล้วก็ทำการเลือกเขียนช่องนี้เขียนเข็มไมล์นะครับ แล้วก็เลือกพวงมาลัยขวานะครับ แต่ว่ารถเป็น City นะครับ แต่กล่องเป็น Jazz นะครับ มันก็จะโชว์เป็น Jazz ให้นะครับ รู้สึกจะเป็นปี 2010 มั้งนะครับ <coughs> ถ้าเราคีย์ครบแล้วนะครับ เราก็จะมีมันจะมีช่องนะครับ next ให้เรากดต่อไปนะครับ มันจะเข้าเมนูของ Honda hds นะครับ ลองดูตามคลิปนะครับ อันนี้ผมคุยกับลูกค้าอยู่นะครับ แต่ว่าคุยแล้วอัดกล้องนะครับ อัดคลิปมันไม่อัดเสียงให้นะครับ ก็เลยมาบันทึกเสียงซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เข้าเมนูนี้แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องเลือกแรกสุดนะครับ เมื่อเข้าเมนูนี้เมนูหลักของ Honda เราก็สามารถทำฟังก์ชันต่างๆ ได้นะครับ ก็ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อมานะครับ จากนี้ก็ดูคลิปนะมาแล้วนะครับ จากนี้ก็ลองดูคลิปต่อนะครับ ก็ วันนี้แนะนำเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ